สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ทักทายกันยามเช้านะครับ กับช่อง Hirun Amulet นะครับ ก็ได้รับชมและรับฟังกันไปหลายเรื่องหลายราวนะครับ อัปเดตข่าวสารหรือแม้กระทั่งวิธีการสร้างพระแบบโบราณนะครับ เราจะได้เข้าใจและแยกแยะกันออกนะครับว่าถ้าขั้นตอนมันผิดเนี่ยนะครับ มันผิดตั้งแต่ทีแรก นั่นคือการติดกระดุมนะครับ ถ้าคุณติดกระดุมเม็ดแรกผิด เม็ดต่อไปมันผิดแน่นอนใช่ไหมครับ เหมือนเสื้อมันก็จะเอียงทันทีใช่ไหมครับ มันก็จะเอียงนะครับ วันนี้ก็เลยนั่งโชว์พระชุดเบญจภาคีเนี่ย ชุดใช้ประจำนะครับ <laughs> ชุดใช้ประจำนะ ก็ขอบคุณนะครับ FC นะครับ ที่ท้วงติงมาในช่อง รู้สึกจะเป็นคลิป 149 นะครับ มันเป็นเรื่องของการไขปริศนาสนิมอะนะครับ ในเรื่องของไขปริศนาสนิมนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าทำไว้หลายคลิปนะครับ ก็ได้ลบออกไปแล้วนะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าในเรื่องของการศึกษาเนี่ย ผมก็ไม่ได้เก่งมาก่อนนะครับ ผมก็ไม่ได้เกิดมาแล้วเดินได้วิ่งได้นะครับ ผมก็แบเบาะเหมือนกัน คลานเตาะแตะนะครับ พูดไม่ได้แล้วก็จนพูดได้นะครับ มันเป็นไปตามวิวัฒนาการนะครับของการศึกษาด้วยนะครับ แรกๆนะครับ ก็อย่างที่บอกผม เราทุกท่านเนี่ย เราก็ต้องศึกษาตามพวกไอ้เซียนพระมัน ใช่ไหมฮะ มันก็ต้องทำหนังสือออกมา มันชี้ตำหนิอย่างนั้น เราก็ว่าอย่างนั้น แต่ด้วยวิวัฒนาการในเรื่องของหลักการขึ้นมาแล้วเนี่ย ความเจริญนะ มันทำให้เราฉุกคิดได้ทันทีว่า เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วนะครับ อย่างเรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ ผมเชื่อเลยว่าผมก็เป็นหนึ่งในยุคแรกๆเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของการเอาพระเครื่องนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ ไปสแกน <coughs> สแกนหาแร่ธาตุนะครับ เก็บรวบรวมข้อมูลด้วยตัวเองนะครับ อยู่ 2 ปีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการตรวจหาแร่เหล็กน้ำพี้นะครับ เราเอาประวัติศาสตร์เนี่ย เอาประวัติศาสตร์ เราไปค้นคว้าว่าไอ้เหล็กน้ำพี้อะ แร่เหล็กน้ำพี้อะมันเป็นยังไง มันมีแร่อะไรเจือปนอยู่ในนั้นบ้างนะครับ มันทำให้ผมตรวจค้นพบเนี่ยในห้าสถาบันใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ซึ่งบอกว่ามีเฉพาะที่อุตรดิตถ์นะครับ แร่เหล็กน้ำพี้นะครับ มันมีแร่อยู่ชนิดหนึ่งอยู่ในนั้น แล้วผมเอาพระเครื่องหลวงพ่อเงินไปตรวจเนี่ย มันมีแร่อยู่ในนั้น นั่นทำให้เราเชื่อได้ 100% เลยว่า พระเครื่องที่ทันหลวงพ่อเงิน และมีการใส่เหล็กน้ำพี้ หรือที่เรามีเนี่ยนะครับ แท้แน่นอนนะครับ ต้องบอกว่าแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็ประกอบกับอันนี้ด้วยนะ อย่าเพิ่งมองแต่แร่อย่างเดียวนะ ประกอบกับประวัติศาสตร์ เทคนิคนะครับ เชิงช่าง พูดถึงเชิงช่างนะครับ เพราะว่าพระถอดพิมพ์นะครับ เดี๋ยวมันเอาแร่ไปใส่ แต่สิ่งที่มันทำไม่ได้ก็คือหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการเลียนแบบเนี่ย มันทำไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าอะไร มันคนละยุค มันคนละยุคกันนะครับ มันคนละยุคกัน